ผลิตภัณฑ์คาลาน่า คลิป และอีโคน็อก
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิชาก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศแสนโรแมนติกเลยนะคะแล้วก็เรียกว่าไม่เสียชื่อคำล่ำลือเลยนะคะว่าร้านอาหารร้านนี้นะคะที่เคปดาราค่ะเป็นร้านอาหารที่วิวสวยที่สุดตรงหน้าของเรานะคะที่เห็นกันอยู่ตรงนี้คือเป็นอาหารที่เรียกได้ว่าเป็น signature ของที่ร้านเคปดาราเลยค่ะและเดี๋ยวเรามาแนะนำกันค่ะกับท่านเชฟคนนี้ค่ะที่ทำอาหารให้เราค่ะสวัสดีค่ะพี่ยงยุทธค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงพี่ยงยุทธทำอาหารมานานหรือยังคะ
ก็20กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปีแล้วรับรองว่าทุกจานนี่อร่อยแปลกใหม่เลยหรือเปล่าคะ
ครับ แน่นอนฮะ
พี่ยงยุทธทำอาหารสไตล์ไหนคะ
เป็นฟิวชั่นนะเป็นผสมฮะ
อ๋อ เป็นอาหารผสมนะคะ
ระหว่างไทย กับตะวันออกตะวันตกนะครับ
อ๋อ อย่างนั้นเดี๋ยวนิชาขอไปจานแรกเลยดีกว่า
จานแรกเป็น
จานแรกเป็นอะไรเอ่ย
ปลาแซลมอนฟูนะครับ
อ๋อ ปกติแล้วจะเป็นปลาดุกฟูแต่นี้เป็นแซลมอนฟูนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
น่าทานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วอันที่สองล่ะคะ
อันที่สองเป็น ซี่โครงแกะอบตะไคร้ครับ
อ๋อ อันนี้มีเครื่องเทศด้วยนิชาแอบเห็นมีกระเทียม
ใช่ฮะ
มีหอมแดง อันนี้เป็นเมนูสำหรับคนรักสุขภาพเลยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็มีสมุนไพรที่ใช้อบกับ
ใช
เนื้อ่ซี่โครงแกะนะครับครับครับ
เรียกว่าเป็นแนว Asian เลย ขอบคุณค่ะ และสำหรับจานต่อไปล่ะคะ
จานถัดไปเป็นดาราซีฟู้ด platter นะครับเป็นรวมซีฟู้ดนะครับ
อืม ค่ะ
มีปลาแซลมอนนะครับมีหอยเชลล์มีกุ้งย่างแล้วก็มีสลัดปูครับ
สลัดปูน่าทานมากเลยอันนี้นะสำหรับใครที่มาแบบบรรยากาศแสนโรแมนติกอาหารน่ารักน่ารักน่าทานอย่างนี้เหมาะกันเหมาะสมกันมากเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วจานอันสุดท้ายล่ะน่ารักจังเลย
อันนี้เป็นของหวานนะเป็น mango cheesecake ครับ
ค่ะ mango cheesecake
เราใช้ผลไม้ไทยๆเนี่ยฮะทำเป็นเค้กแบบฝรั่งนะครับ
อืม ใช่ปกติแล้วนะคะมะม่วงนี่เป็นเรียกได้ว่าเป็นผลไม้โปรดของฝรั่งเลยนะคะทั่วโลกเลยแล้วตอนนี้พี่ยงยุทธก็ได้นำมาใส่ในจานเล็กๆอันนี้แล้ว
ครับ ใช่ครับใช่
นะคะเอาละค่ะใครนะคะที่เรียกได้ว่ามีเพื่อนหรือว่ามีครอบครัวหรือว่ามีแฟนที่ต้องการบรรยากาศที่แสนโรแมนติกค่ะดิฉันแนะนำที่นี่เลยค่ะที่เคปดาราค่ะ ขอพี่ยงยุทธเป็นคู่เดทหนูแล้วกันนะคะดีไหมคะงั้นเราเริ่มทานกันเลยดีกว่า
ใช่ครับ ยินดีฮะ ครับ
ดิฉันขอลองทานเป็นอันแรกก่อนเลยแล้วกัน แซลมอนฟูนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองทานกันเลยดีกว่าค่ะ
กรอบไหมครับ
ดูนะคะอันนี้ต้องใส่น้ำจิ้มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นยำมะม่วงฮะ
อ๋อน้ำจิ้มนี่พี่ยงยุทธใส่มีสูตรพิเศษอะไรหรือเปล่าคะ
มีครับ
แอบบอกได้ไหมคะ
แม่ต้องมาชิมที่นี่ครับ
โอเคงั้นนิชาลองชิมเลยกันค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ อืม
หอมกลิ่นเครื่องเทศนะครับ
อืม สุดๆเลยค่ะเมนูนี้เนื้อนุ่มมากค่ะพี่
ใช่ครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ตัวต่อไปเป็นเอาสลัดอะโวคาโดนะครับ
ขอบคุณค่ะ อ่าในชามชิ้นนี้นะคะ
ทานพร้อมกับ สลัดปูฮะ
อืม โอ้ ขอบคุณค่ะ อันนี้ต้องทานเข้าด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อะโวคาโดกับสลัดปูค่ะ อืม คิดว่าอันนี้แบบ เป็นการผสมผสานของอาหารที่เยี่ยมยอดที่สุดค่ะพี่ยงยุทธ
ใช่ครับ
อร่อยที่สุดเลยค่ะ ค่ะพี่ยงยุทธคะเป็นยังไงคะเรากินกันหมดแทบทุกจานเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหแบบนิชาอิ่มมากเลยค่ะตอนนี้แต่ขอลองเมนูนี้ค่ะตรงนี้เลยอยากทราบว่าเป็นอะไรคะพี่ยงยุทธ
เป็น mango cheesecake ครับ
โอ้อยากทานแล้วล่ะค่ะ
ครับ
Mango Cheesecake นะคะถือว่าเป็นสไตล์ที่ค่ะอันนี้นะคะน่าจะเป็นฝรั่งหรือคนไทยเราชื่นชอบมากเพราะว่ามะม่วงเป็นผลไม้ที่เรียกว่า number one ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ของโปรดของทุกคน
ใช่
อ่ะนิชาเราเอาใจไม่ไหวแล้วค่ะอยากลองมากเลยแล้วสำหรับเมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าแสนน่ารักแสนโรแมนติกมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวนิชาลองชิมดูค่ะ พี่ยุทธทานด้วยกันนะคะ
ต้องมีชิมกับมะม่วงสดนิดนึง
อ๋อโอเค
มันจะเข้ากันครับ
ขอบคุณค่ะ อืม เรียกได้ว่า <laughs> เป็นการกินมะม่วงที่ไม่เหมือนที่ผ่านมาเลยค่ะ
ครับ
อร่อยมากเลยค่ะพี่
ครับ
สำหรับตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนั่งทานกันดื่มด่ำบรรยากาศโรแมนติกแบบนี้นะคะสำหรับนิชาและพี่ยงยุทธนะคะก่อนจะลาจากกันไป อยากให้นะคะทุกท่านได้เก็บเอาไว้ในดวงใจนะคะใครที่กำลังมองหาร้านอาหารและต้องการความโรแมนติกบรรยากาศแบบโรแมนติกแล้วก็เข้ามาที่นี่นะคะที่ร้านอาหารเลเดียสค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณห้องอาหารเลเดียสค่ะนิชากับพี่ยงยุทธต้องขอลาไปก่อนนะคะและใครที่กำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวอยู่อย่าลืมเก็บพัทยาไว้ในดวงใจค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับเทปนี้นิชาขอเอาใจคนชอบทานเป็นพิเศษเพราะช่วงหน้าเอมี่และน้องหญิงจะพาไปชิมร้านอาหารสไตล์ฝรั่งเศสในเมืองพัทยาค่ะ